เมื่อวันที่ หนึ่งถึงสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีการจัดค่ายครอบครัวสัมพันธ์ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ายประจำปีที่ชาวชีวิตสุขสันต์จากทุกที่ทุกแห่งได้มาเฉลิมฉลองร่วมกัน ในหัวข้อ รักพระนิเวศ ณ อาคารคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น สุขสันต์เต็มที่ทุกวันกับการนมัสการพระเจ้า ต้อนรับกันและกันด้วยความรักความผูกพัน วาไรตี้ มหกรรมแห่งการแบ่งปันพระพรต่อกันและกันในราคาเพียง สิบ บาท โดยในครั้งนี้เป็นโอกาสสำคัญยิ่งในการเตรียมสร้างอาคารคริสตจักรหลังใหม่ บนที่ดินของคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น มีพิธีการวางศิลาฤกษ์ก่อร่างสร้างพระนิเวศโดยเราได้รับสิทธิพิเศษอย่างยิ่งจากท่านดรมัทธิวคูรูวิลล่า และวิทยากรพิเศษในค่ายนี้อีกครั้ง ด้วยฤทธิเดชแห่งพระวจนะ เราจิตใจสมาชิกได้ร่วมใจกัน สร้างใจ สร้างพระนิเวศในครั้งนี้
ทุกคนอธิษฐาน ฮาเลลูยาฮาเลลูยา ชีราบาบาฮาเลลูยา
มนุษย์จะพบพระเจ้าได้อย่างแน่นอน ถ้าไปที่พระนิเวศ หรือไปที่พระวิหารคำเดียวกัน หรือไปที่คริสตจักร ไปโบสถ์ไปกลุ่มแคร์จะเจอพระเจ้าได้ แต่ที่อื่นอาจจะไม่เจอก็ได้ ในการสร้างพระนิเวศของพระเจ้า พระเจ้าลงรายละเอียด มนุษย์เป็นคนสร้าง มนุษย์จะเอาแบบแปลนของพระเจ้าไปดัดแปลงไม่ได้ ต้องทำเหมือนที่พระองค์ทรงออกแบบไว้อย่างเป๊ะๆ เรื่องการสร้างพระนิเวศในฝ่ายวิญญาณทุกคนต้องยอมเปลี่ยนแปลงชีวิต ต้องตายต่อตัวเองวางชีวิตลง ถ้าเราสามารถจะสร้างพระนิเวศในฝ่ายวิญญาณอย่างสวยงามเกิดขึ้นได้ เรื่องฝ่ายกายภาพก็ไม่ใช่เรื่องยาก
If you love Jesus,
ถ้าคุณรักพระเยซู
you will love the church.
คุณก็จะรักคริสตจักรพระนิเวศของ พระองค์
You will be faithful to the church.
และคุณก็จะสัตย์ซื่อต่อคริสตจักรของพระองค์
Because Jesus you cannot see,
เพราะตอนนี้คุณมองไม่เห็นพระเยซู
you can see your pastor.
คุณเห็นศิษยาภิบาลของคุณ
You can see your fellow believer.
แล้วคุณนะฮะเห็นพี่น้องผู้เชื่อร่วมกัน
And when you do things out of your love, out of your heart, then everything begins to prosper.
พี่น้องที่รักถ้าคุณทำอะไรนะออกมาจากหัวใจที่คุณรักนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเจริญขึ้น ฮาเลลูยา
Hallelujah. Don't trust in wealth. Don't trust in riches. Don't trust in whatever world gives you.
พี่น้องครับ
Trust in Jesus, who will give you eternal life.
เราอย่าอย่าวางใจเงินอย่าวางใจในทรัพย์สมบัติอย่าวางใจในสิ่งที่โลกนี้ให้กับเราแต่เราวางใจในพระเยซูผู้ทรงประทานชีวิตนิรันดร์ให้แก่เรา
Hallelujah.
ฮาเลลูยา
Opportunity to sow into the word and receive whatever he has promised.
ผมรู้แล้วและผมจะบอกพี่น้องก็คือว่าพระเจ้าต้องการให้คุณร่วมกันสร้างคริสตจักรและถ้าคุณเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีเพื่อให้คริสตจักรเพื่อให้พระเยซูและให้ข่าวประเสริฐพระองค์จะคืนให้คุณร้อยเท่าทุกคน
Hallelujah.
แล้วพบกันใหม่ในค่ายฟื้นฟู สองพันยี่สิบห้า สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ร่วมกับภาคบริการโลหิตที่ หก สภากาชาดไทย เชิญทุกท่านร่วมเป็นพระพรในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ด้วยการบริจาคโลหิต ในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ แปด มิถุนายนนี้ สิบสี่นาฬิกา